จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับศึกรวมพลังหญิงแกร่ง ฉลองวันสตรีสากลที่เพิ่งผ่านพ้นไป ในศึก ONE Fight Night 20 คู่เอกนำรายการ เจเน็ต ท็อดด์ แชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นอะตอมเวทหญิง 105-115 ปอนด์ วัย 38 ปีจากสหรัฐอเมริกาขึ้นป้องกันตำแหน่งในไฟต์อำลาสังเวียน พบกับเพชรจีจ้าลูกเจ้าพ่อโรงต้ม เจ้าของเข็มขัดแชมป์โลกเฉพาะกาล ขวัญใจชาวไทยวัย 22 ปีเพื่อพิสูจน์หาเจ้าของเข็มขัดตัวจริงเพียงหนึ่งเดียว ทั้งคู่ต่างปักหลักแลกทั้งแข้งเข่าหมัดกันแบบทีต่อทีไม่มียอมกันแต่ภาพรวมเป็นสาวไทยที่รวดเร็วและแม่นยำกว่า โดยเฉพาะยกตัดสินที่สามารถยิงหมัดขวาส่งราชินีแดนมะกันลงไปนับ 8 ได้สำเร็จ ครบ 5 ยก เพชรจีจ้า เอาชนะคะแนนเอกฉันท์นั่งแท่นราชินีคิกบ็อกซิ่งรุ่นอะตอมเวทอย่างไร้ข้อกังขา ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องฮิตประเด็นฮอตด้วย กราบขอบพระคุณอย่างสูง